นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นา ติตังพยามานาคยาอาปิตัง นาคาสาธุโนพันเต ยามายามาการยาปัจจหาจิตตังวันทาพุทธงนาคราชเวสุเตเทวา ป เช มิ มหาราชเจ้านาคาขอพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งมั่น ในกาลบัดนี้เด้อขอพระองค์เอ๋ย พญา พุทธงนาคราชนาคาวิสุนเท เทวา มหาทานบารมี บารมีพระสงสัย จอมไทยป่าเทา เกิดเก้า ล้นกระหม่อม ความสารุดี สีพุทธงดวงไทย ตะโกนยังเวโรปากวรกายเท่าเพียงเวียงพระเสียงแดงโก พระนาพี่แก่งโหง ปวงผู้ขา ทั้งมวลวรบวนว่าแล้วแนวเอแจงสมมา โอสาไทยพระองค์พอ พอพระวงศ์นาคา นาคินีสีบางตาลสีระการ กาปม ผ่านมนิ้ว วางเสียน มนเทียนหงบางทองเสพสลองให้มันมวน หวนหวนยินแสงสอง ของเฮาโซลา บารมี เวียนสีสี สีผู้ชง เอกดำรงทรงไทย บารมี เวียนสีสี สีปังการ ราบมานาแห่งนา คินี ว่าสีสีแก้วแอวเปียง พมวนมวนนมดอมหอมกลม ต้มผ้าไหม ใส่ซองให้ทางสวงพระองค์ท่าน สรานไทยเปียง ได้ ผมหอม วอ ละนาว สถานธรรม วางผู้พงนาครา ทางทรงปราดเนเมตใน ธรรม น้อมนำเลื่อมกวม ห่มหอมศาสนา อานุตตราสัมมาไทยบวร พรองค์นาคา มหาตุเรศยินสอน หงวิมานบอนทอนเท้า โอบาน พระโพทรงองค์ยาน องค์นาคินเย็น แม่มโน ราชนาโคเกิมกระหม่อม หอมดังดวงมาลา บนบาเพียงเวียงบาดาลหอมดังดวงมาลา มนบาเพียงเวียงบาดาล ราชเจ้านาคาขอพระองค์ทรงเบิกบัน ประพันธ์ภาษาไทย ให้หงเฮืองเหลืองเหลื่อมบ่ถอน โผงโภคา ทั้งมวล สักกาไทย วรวงศ์พงนาคราชเจ้า สถิตมันเป็นมหาบารมี เป็นโฮมโพไส้แก้ ว บัลลังก์เงิน บัลลังก์ทองบัลลังก์นาคราชเจ้า หนุนเข่าเฟืองฟู ยู่ส่ง ยังสายพระญาณลูกหลานไทย ให้รวย ธนสารสมบัติ แห่งว่างทิพวดีเจ้า ธนสาร ช่างหมู่เข้า พ่อพัง แนวดี ให้มีแก่ผงข่าพระพุทธเจ้า ในการระบัดนี้เด้อ ใครสาธุเสียงดังเขาให้รวยรวยรวย ไม่ต้องให้บอกตลอดเวลาเนาะ นั่นเด็ก นะครับขอขอบพระคุณนะครับไปยังเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะครับลุงพลป้าแตนอันเป็นที่รักนะครับพี่นาที นะครับขอบพระคุณนะครับน้องริต้าดิษยะโสธรศิลป์ รำถวายเปิดบารมีนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ขอบพระคุณทีมงาน นะครับเครื่องเสียง นะครับผมจากทีมงานนาคบูชา นะครับผม แล้วก็ทีมงานอาจารย์คิงขอบคุณมากๆนะครับผม เข้าเบิงรุ่นใหญ่ไปแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับ นางรำธิดานาคีตัวน้อย รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วมา